คำเตือนก่อนดูคลิปคลิปนี้ปัญญาอ่อน
เริ่มต้นใหม่ใน Grow a ขวางครับเริ่มต้นใหม่ใน Grow a Garden กับ ID สุดกาก สิ่งแรกที่คุณต้องทำนั่นก็คือ ซื้อแบล็คแครอทยังไงล่ะ ใครๆก็ต้องเคยทำใช่ไหม ไม่ต้องสอนรู้แล้วฮะ เร็วๆสิ โอเค เสร็จละ แล้วก็เอาไปขาย 37 บาท ถ้า37 บาทอะฮะ ฮะ คือบางคนที่ไม่เข้าใจนะผมก็พูดเลยว่าโชคร้ายอะไรขนาดนี้ ช่างมันโอ้ยกระตุกอะไรเนี่ยเฮ้ย เรื่องแรกก็ไม่มีอะไรมากครับก็ปลูกแครอทขายแต่ก็ไม่เจอแครอทติดสถานะสีทองหรือสายรุ้งเลยนะ ถ้าช่วงนั้นแรกใครเจอ แครอทสีรุ้งหรือสายรุ้งถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆแต่ผมไม่เจอเลยอ่ะ สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือ ซื้อแครอทปลูกขายไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า ผมจะไปซื้อบลูเบอร์รี่ทีเดียวเลยเพราะว่าบลูเบอร์รี่เนี่ยราคาเท่าแครอทเลยนะคือขั้นต่ำ18 บาท แล้วก็เก็บได้หลายครั้งด้วย ซึ่งตอนนี้ผมก็โชคดีผมเจอเมล็ดแครอทถึง2 เม็ดเลยนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยตอนนี้ ก็รอ เมล็ดแครอทตรงนี้มันโตแล้วกันเพราะแครอทเป็นพืชที่โตเร็วมากๆนะ รองแค่ orange tulip อะ orange tulip เป็นพืชที่โตเร็วสุดในเกม ใช่ป่ะยัง ซึ่งผมก็ได้เงินมา200 บาทนะครับ ได้ซื้อแครอทเพิ่มนะแต่ก็ต้อง กลับไปปลูกแครอทก่อนดีกว่าตอนนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจเขาแก้บั๊กโอ้แก้บั๊กแล้วเหรอ ชัดเจนยังไม่แก้ คือบั๊กนะสำหรับใครที่เล่นครั้งแรกตรงนี้มันจะไม่มีนะต้องออกเข้าใหม่ ช่างมันเถอะเก็บแครอทไปขาย แล้วก็รอ restock ดีกว่า ในระหว่างนี้เนี่ยผมก็ต้องเดินไปดูที่ตรงกลางด้วยนะครับว่ามี quest อะไรที่ผมสามารถทำได้หรือเปล่า คือถ้ามีมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ไหนดู quest เอ้าผิดด้านทางนี้ถูกแล้ว ลาก่อนครับ คือ quest ที่ผมมีเนี่ยมันมีแต่ quest ที่ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นนะไม่สามารถทำได้เท่านั้นเลยนะ ก็เป็นสิ่งที่แย่มากๆ แล้วผมก็ restock แล้วก็มาดู เมล็ดแครอทหน่อยดีกว่า ได้มาทั้งหมด 20 เม็ดนะครับผมจากการซื้อทั้งหมดเหลือเงิน 58 บาท ได้ทำการเอาแครอท 20 เม็ดนั้นมาปลูกแล้วก็ขายทีเดียวเลยนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรก็ไม่รู้ นี่มัน ใครที่ไม่เข้าใจมุกนั้นก็ไม่ต้องเข้าใจหรอกมุกมันปัญญาอ่อนเกินไป ตั้งแต่ที่ผมปลูกแครอทขาย มาทั้งหมดเนี่ย ยังไม่เจอ เมล็ดไหนดีๆเลยนะ เอ้ยไม่เจอผลไหนดีๆเลย แล้วพอผมได้เงิน500ผมก็รีบเข้าร้านค้าไปซื้อบลูเบอร์รี่ทันทีแล้วก็มาปลูกนะครับผม ส่วนสตรอเบอรี่เนี่ยผมไม่ปลูกแล้วกันนะเพราะเป็นพืชที่ผมมองว่ากากกว่าแครอทอีก หรือถ้า quest ตรงนั้นมันมีให้ทำก็ ซื้อมาปลูกสักนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แล้วก็รอบลูเบอร์รี่โตนะเพราะหลังจากนี้ผมจะได้ใช้บลูเบอร์รี่ยาวๆเลยนะร่วมกับแครอท ช่วงแรกๆอะ หรือเปล่าไม่รู้ ปัญหาตอนนี้คือสตรอเบอรี่มันออกผลช้า ช้าในระดับหนึ่งนะ คือบลูเบอรี่มันให้เงินคือมันขายได้พอๆกับแครอทเลยนะ คือขั้นต่ำผมเคยเห็นบลูเบอรี่ขายแบบ ราคาต่ำสุดแค่88เท่าแครอทนะครับผมก็ ถือว่าโอเคนะเพราะว่า มันเก็บได้หลายครั้งด้วย แต่ว่าราคามันก็ แต่ยังไงตอนเนี้ยพืชที่ดีสุดก็น่าจะเป็นแครอทแหละเพราะว่ามันปลูกได้เรื่อยๆก็แย่ละ คือมันจะขายแน่นอนในสต็อก ทิวลิปโอ้ไม่โอลิทิวลิปไม่ขาย สต็อกอะ โง่ เป้าหมายวันนี้คือ500,000 500,000พอ แครอททองคำ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะในช่วงต้นๆที่ถ้าหากว่าใครได้แครอททองคำเนี่ย แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งเก็บแครอททองคำนะ รอติดสถานะมันน่าจะโอเคกว่า ได้มา900ครับผมเงิน 1,000 ที่ผมมีเนี่ย สิ่งที่ทำเนี่ยก็คือ เอาเงินไปซื้อบลูเบอร์รี่ครับผมเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ค่อยเหมาะช่วงนี้นะมันโตช้าเกินไป แล้วเพื่อให้ผมเนี่ยได้เงินหมุนเวียนเยอะขึ้นก็ ขออนุญาตซื้อสตรอเบอรี่ด้วยละกัน ถึงมันจะให้ไม่เยอะแต่มันก็โอเคแหละ คือผมไม่อยากให้คลิปนี้ยาวนะ แต่ก็ขี้เกียจตัดอะตอนอัดตอนนี้คือ7 นาทีแล้ว เหมือนเขา buff ราคาบลูเบอร์รี่หรือเปล่าว่าโอ้ยเมื่อก่อน patch ไดโนเสาร์อะมองเห็นบลูเบอร์รี่ราคาต่ำสุดแค่18เองนะ ตอนนี้คือไม่เห็น20เลยนะ ไม่เห็นราคา29เลยนะ หรือผมเก็บสตรอเบอรี่ไปน้อยก็สตรอเบอรี่เหรอ ช้า น่าจะยังไม่ buff แหละ เพราะว่าเมื่อกี้21อะน่าจะราคาประมาณน่าจะราคาเท่าเดิมนะไม่ยังไม่ buff บลูเบอรี่นะสตรอเบอรี่เนี่ยผมว่าควรปลูกไว้เยอะๆมันจะ คือเราไม่ควรปลูกสตรอเบอรี่เยอะๆโอเคไหม มันมีครั้งหนึ่งอะที่ผมไปสร้าง ID ใหม่ แล้วผมก็ปลูกบลูเบอรี่เต็มสวนเลย สรุปคือจนนะครับผม เพราะว่าสตรอเบอรี่มันให้เงินน้อยมากๆ งั้นก็ปลูกบลูเบอรี่อะดีสุดละ ในช่วงแรกๆนะ และลืมบอกไปใน ID นี้ผมจะไม่รับ trade จากใครทั้งนั้น ถ้าผมรับ trade นะ unsub ได้เลย แต่เมื่อไหร่มันจะ restock โอ้ นี่ไงสตรอเบอรี่ออกผลกันแล้ว แต่มันยังออกผลไม่หมดกันเลยยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอ ใช่ครับ รออย่างเดียว และสิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือการเดินมาที่ร้าน gear shop แต่ไม่ได้จะมาซื้อของจะมาดูว่า quest รายวันมีอะไรที่ผมทำได้ หลังจากที่ผมได้ลองปลูกสตรอเบอรี่คู่กับบลูเบอรี่เนี่ย ผมมองว่ามันโอเคขึ้นเยอะเลยนะ โอ้มี rare egg ขายอะตังค์ไม่พอซื้ออะ normal egg ไม่พอเลย อะไรไง เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ซื้อ orange tulip นะครับผมมาปลูกนะ เพราะว่า orange tulip เนี่ยเป็นหนึ่งในพืชที่ผมคิดว่าดีมากๆในช่วงแรกๆนะ ไม่ใช่ดีมากๆ ดีที่สุดในช่วงแรกๆเลยด้วยซ้ำเพราะว่า1โตเร็ว2ขายได้แพงในช่วงแรกๆนะ3คือมันปลูกได้เรื่อยๆนะ ผมได้ขายไปทั้งตัวเลยนะครับผมเพราะว่า นี่ไง เห็นไหมบอกแล้ว ดีช่วงแรกอะถ้าได้ orange tulip เยอะๆนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเฮ้ยทยอยซื้อมาปลูกนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีเงินพอที่จะ
หากไม่ได้ไปที่ทองรถนะสายไม่ได้มากนะขายได้แต่ว่า
แค่บอกว่าให้
ก็โอเคแต่ไม่มีเลยจะไม่รอให้คนที่สาธารณะว่ายังไงมันเงินยังไม่ได้ซื้อเยอะซื้อได้อีกไปเลยนะ มันได้ใหญ่นะใหญ่ไม่ใหญ่หรือเปล่าไม่เคยที่ไหนไม่เคยที่ไหน ผมได้ซื้อในช็อปหมดนะแล้วก็กลับมาซื้อเพิ่มขอให้คนที่เนี่ยขายเยอะๆขายบ่อยๆคือขายมาแล้วก็ต้องที่แค่ก็อะไรไปไหนก็ไม่ได้ที่สวนแล้วก็ปลูกบลูเบอรี่แครอทแล้วก็ให้ครบนะครับให้หมดนะมันซื้อมา แครอทซื้อมามันเนี่ยตัวที่มันดีมากที่สุดในเกมนะเพราะว่าหนึ่งคือราคาแค่ตัวเองสองคือมันไม่มีทางขาดทุนแล้วก็ไม่ได้ส่งมาขายได้เท่าไหร่
เนี่ยได้15,000ละโอ้โห500,000จิ๊บจิ๊บ ผมได้ออกมาแล้วก็ซื้อ เป็นมะเขือเทศนะเพราะว่ายังไงก็จำเป็นต้องใช้ในอนาคตอย่างแน่นอนเอ้ย dragon fruit ขายแต่ตังค์ไม่พอในการซื้อนะถือว่าแย่มากๆ ผมได้กลับสวนมาแล้วก็เอา มะเขือเทศมาปลูกนะแล้วก็หลังจากนั้นก็เก็บ ผลผลิตต่อ คือถ้า orange tulip ขายบ่อยๆเนี่ยมันมีสิทธิ์สูงมากที่ผมจะทำเงินถึง 50,000แรกได้แล้วก็เดี๋ยวมันไม่ใช่แอร์มันไม่ใช่ rare egg นี่หว่ามันคือ โอ้มันคือ rare summer egg เดี๋ยว อันนี้ไม่หายไปเหรอ ตอนนี้ผมก็ทำ quest เสร็จไป1 quest แล้วเนาะก็เป็น quest ตรงนู้นใช่ไหมหรือว่า quest ตรงนี้ ใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าตรงไหน จำได้ว่าตรงนู้นเออตรงนู้นแหละ คือถ้าได้ quest ตรงนู้นนะมันต้องทำเสร็จ3 quest มันถึงจะได้รางวัลนะอันนี้คือ1 quest ได้รางวัล1อันเลยนะแล้วก็จะได้เป็นพืช ต้นใหม่ด้วย และผมก็ได้เห็น watermelon มาขายนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่โอไนทิวผมหาย ยังไงก็ซื้อเป็นแครอทสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ไปด้วยดีกว่าส่วนมะเขือเทศเนี่ยยังนะเพราะว่ามันเปลืองเงิน จึ๊บจึ๊บอย่างนี้ ไม่ใช่มาปลูกเลยปลูกอะไรเลยแตงโมด้วยสตรอเบอรี่เนี่ยมาปลูกตรงนี้บลูเบอรี่ ประมาณนี้ คือความหมายคือ orange tulip นะครับผม ถ้าหากว่าได้ orange tulip มาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆตอนนี้ดูซิผมจะขายเท่าไหร่ 2,000โอ้ แย่ ตอนนี้ orange tulip ขายได้ 5,000 อาจจะต้องเล่นนานๆนะครับจะได้ 500,000 ถ้าได้ orange tulip บ่อยๆนะ แน่นอน 500,000 เป็นไรเพื่อนโอ้โอ้ว้าว อะไรนะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ หนอน มันจะหนอนมากินพืชผมโด จะข้าม อ่ะเอางี้ เดี๋ยวจะยืนตรงนี้รอหรือไม่ก็ออกไปทำอะไร ทำอะไรก็ได้อะไรเนี่ยไม่รู้ เดี๋ยวผมก็จะออกไปรอแล้วกัน คือ ตอนเนี้ยถ้ามะเขือเทศกับแตงโมโตเนี่ยจะเป็นอะไรที่ แตงโม ติดสถานะ เดี๋ยวก็ออกมารอ restock อีกรอบหนึ่งดีกว่านะ ในระหว่างที่กำลังรอ restock เนี่ยก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างก็คือสตรอเบอรี่สายรุ้งนั่นเอง เล่นวันเสาร์ ID นี้เนี่ยก็จะโอเคกันนี้ โอ้ แย่เหลือเกิน 3 2 1 เออ ว้าวไม่ขายอุ้ยแต่บลูเบอรี่ขายเยอะนะ แอปเปิลก็ไม่ขายถึงจะขายก็ตังค์ไม่พอ ซื้อแครอทเพิ่มด้วย ก่อนอื่น มะเขือเทศบลูเบอรี่ แล้วก็ แครอทด้วย มือผมก็มาแล้วโอ้โห ดูสวนณปัจจุบันซิ ดูสิมันจะโตแค่ไหนกัน นี่ไงแตงโมแล้วก็มะเขือเทศโตแล้ว นี่ผมใช้เวลา10 นาทีนะในการรอเนี่ย13ด้วยซ้ำ ไหนดูซิทั้งสวนที่ผมปลูกมาเนี่ยจะขายเท่าไหร่กันเดี๋ยวดูสต็อกดีกว่า ดูสต็อกด้วย โอ้แครอทเยอะเอ้ยเอ้ย โอเค แล้วก็ ลองเอาไปขายดูนะจะได้เยอะหรือเปล่า 9,000 เยอะอยู่ เยอะอยู่นะสำหรับตอนนี้ คือความหวังในแค่สัตว์เลี้ยง ใช่สัตว์เลี้ยง คือถ้ามีหมากูได้แบบสักตัวน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแต่ถ้าได้บันนี่ยังอยากจะขายทิ้งเหลือเกิน เอ๊ะบันนี่ไม่ขายดีกว่าไม่ขายได้ถูกเอาไปแลกตอนนั้นน่าจะดีนะตรงไดโนเสาร์อะ ตอนนี้ผมก็มีเงิน30,000แล้วเดี๋ยวมาดูสต็อกดีกว่าสต็อกโอเค เดินไปเลยจะได้ไม่เสียเวลานะ เกิดขายน้อยนี่ไง orange tulip แล้วก็มีอะไรดีๆขายไหม ไม่มีจะเดินไปตรงนี้ทำเพื่ออะไรเนี่ย อ่ะ รอ อะไร อะไร โอ้ว้าว ผมบอกไปแล้วว่าผมจะไม่รับเทรด ไม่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  ไม่รับไม่รับ ไม่รับเทรดนะไม่งั้นจะผิดกติกา มันเขาจะอยากให้จริงๆนะแต่ มันไม่ได้ จะพิมพ์เหรอฮะ อะไรเนี่ย ไม่รับ ไม่ ไปละ ก็มันรับไม่ได้ ดูสิ นี่ เอาเดี๋ยวปลูกมะเขือเทศ แล้วก็ออกดีกว่า ฝนตกพอดีเลย เราจะกลับมา โอ้ restock เลย โอ เค มีพืชอะไรดีๆขาย ช่างมันมาปลูก orange seed ต่อดีกว่า โอเคปลูกเลย ไม่ได้สีทองเลย ส่วนสายลุงก็ไม่ต้องไปหวังมันอะ ทองก็พอละ ทองขอ orange seed นะอย่างอื่นไม่เอา โอ้ลืมรอให้มันเปียกเลยราคาเพิ่มขึ้น2เท่า ช่างมัน แป๊บเดียวก็น่าจะได้สัตว์เลี้ยงแล้วอ่ะเป้าหมายวันนี้ขอแค่สัตว์เลี้ยงก็พอ ขอแค่หมากับ golden lab ก็พอ500,000มันยังไกลไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาว โอเค ว้าวได้บลูเบอรี่ด้วย ขอหมาได้บอย เยี่ยมไม่ได้ ตอนนี้ฝนหายไปละ โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็จะไปซื้อไข่ คือถ้าได้กระต่ายจะเอาไปแลกเป็น ไข่ไดโนเสาร์ เยี่ยมเลย วางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ส่วนผมถ้าผมลงคลิปช้าคือคลิปดอง